ดื่มน้ำไหมคะคุณผู้ชายเอ้าบายไหมคะคุณผู้ชาย
แต่งตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย
อะไร มาเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเย้ ถอดเลยถอดอันนี้ถอด เร็ว
อยากให้ถอดจริงๆเหรอคะ
เร็ว
รายการนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อหาไร้สาระรุนแรงทะลึ่งลามกไม่เหมาะสมผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำห้ามแอบดูคนเดียวเด็ดขาด
ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองมาให้คำแนะนำที่สำคัญเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะนี่นะคะอยู่กับแซนด้าอีกแล้วกับช่อง zandyzanda Channel วันนี้นะคะแต่งตัวแสบๆแบบนี้นะคะแน่นอนว่าต้องมีภารกิจนะคะที่จะแบบว่าออกไปล่าเสือจะเสือที่ไหนกันล่ะคะตอนนี้นะคะคุณนายโตโต้นะคะออกไปทำงานนะคะเดี๋ยวเราจะรอแบบว่ารออยู่ที่ห้องแล้วก็ใส่ชุดนี้แล้วพอเวลานางกลับมาเหนื่อยๆนะคะเราก็จะมาเสิร์ฟน้ำแล้วก็ทำความสะอาดห้องนะคะด้วยชุดแม่บ้านแบบว่ายั่วๆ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 แบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลองดูปฏิกิริยาคุณโตโต้นะคะว่าเห็นแซนด้าในชุดนี้แล้วก็ทำความสะอาดแบบว่ายั่วๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนจบนะคะแซนด้าจะชวนโตโต้นะคะเป่ายิงฉุบแก้ผ้าแก้ผ้า ใครอยากเห็นโตโต้เปลือยนะคะรอติดตามได้เลยนะคะว่ารอบนี้นะคะแซนด้าว่าแซนด้าต้องชนะแน่ๆนะคะจะเอาให้แก้ผ้าหน้ากล้องไปเลยโอเคคลิปที่แล้วนะคะเห็นมีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้เราสองคนทำ Q&A นะคะสำหรับคลิปนี้ใครอยากจะถามคำถามอะไรใน Q&A นะคะคอมเมนต์มาถามได้เลยจ้าสัญญานะคะว่าจะตอบทุกคำถามเลยถามแบบล้วงลึกแค่ไหนก็จะตอบหมดเปลือกเลยนะจ๊ะคนจริงนักเลงมากบอกเลยและใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะแบบว่าเป็นลูกสาวแซนดาร่านะคะเพราะว่าเห็นเรานางแบบพริตตี้เน็ตไอดอลนะคะขาวเป๊ะปังอลังเวอร์แบบนี้นะคะอยากจะใช้บ้างนะคะนี่เลยค่ะแซนดาร่านะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจแซนดาร่านะคะเราจะมาขาวฟุ้งฟิ้งกันเอางี้ดีกว่าก่อนที่จะแบบยั่วนางโตเดี๋ยวเราไปอาบน้ำด้วยสบู่แซนดาร่ากันก่อนให้มัน หอมๆนิดนึง รับรองว่ายั่วเอาอยู่แม่เอาอยู่แน่นอนจ้ะไป ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ยหอมอะไรขนาดนี้นะคะก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง zandyzanda ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามี zandyzanda V3 ด้วยนะคะอย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะและตอนนี้นะคะแซนด้ามีข่าวดีจะมาบอกค่ะมีเว็บดีๆจะมาแนะนำกันนะคะเว็บนี้นะคะเขาดียังไงรวมครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ต่างๆฟุตบอลบาสรวมถึงไลฟ์คาสิโนก็มีนะคะบาคาร่ารูเล็ตครบเลยจ้า ที่สำคัญนะคะการันตีเรื่องเงินด้วยนะจ๊ะถ้าสนใจนะคะ add ไปเลยค่ะ @99v5 แต่ตอนนี้นะคะแซนด้าข ขอตัวแอบไปตั้งกล้องแกล้งนันโต้ก่อนมุมไหนดีนะ
1 hour later.
เฮ้ย
ดื่มน้ำไหมคะคุณผู้ชายเอ้าวันนี้วันทำงานบ้านค่ะว่าเป็นแม่บ้านไง
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เย็นไหม
เย็น นี้เหนื่อยมากเลยที่รัก
เหนื่อยเหมือนกันแหละแล้วต้องใส่แบบนุ่มน้อยห่มน้อยมาทำความสะอาดห้องเพราะว่ามันร้อนค่ะ
โอ้ย โอ้โห
รับสมัครแม่บ้านไหมคะ
ไปทำความสะอาดดีๆป่ะไปเก็บห้องนู่นด้วยป่ะ
ใช่เหรอ
เปล่าก็เห็นจะทำอยู่แล้วไง
ใช่เหรอฮะใช่เหรอ ไหนหลบสิอุ้ยทำไมเอาแก้วมาตั้งไว้ตรงนี้เก็บสิคะ
ตัวแตกเหรอ
ไม่กลัวหรอกแตก
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวจริงเหรอแน่ใจเหรอว่าหิวข้าว
อยากกินข้าวยังอ่ะ
ยังหิวมากเลยอ่ะหิวอะไรก็ไม่รู้หิวทุกอย่างที่ไม่ใช่ข้าว
ทำไมวันนี้เซ็กซี่จังเลยอ่ะ
เซ็กซี่ทุกวันเลยค่ะ
รักมายั่วเขาใช่ไหม
อุ้ยเลอะ
ไม่ตีนเหรอ
เอาก็เลอะก็เช็ดอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อน
เอาดีๆไปทำดีๆดิเนี่ย
อะไรนะ
ทำเป็นเล่นตลอดเลยเนี่ย
อุ้ยตรงนี้ก็เลอะ
นะ
เลอะบ่อยเลยตรงนั้นอะ ดูดิตั้งน้ำแป๊บเดียว ตีทำไม ชอบแม่บ้านไหมคะรับสมัครแม่บ้านไหมคะ
เหนื่อยยังทำความสะอาดเนี่ย
อะไรนะ
ไปกินข้าวกันไหมหิวข้าวข้าวกัน
อยากกินข้าวกับใครหรออยากกินกับหนูไหมคะ
เอาดีๆที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะ
อยาก กินข้าวกับเขาหรืออยากกินข้าวกับเธอ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปกินข้าว
อยากให้เปลี่ยนจริงๆเหรอ
อืม
อยากให้เปลี่ยนจริงๆเหรอคะ
ไอ้เฮ้ยเอาดีๆดิ
อะไร
ที่รักเออนวดดินวดนวด
ใช่เหรอ
เออ โอ้ย
บายไหมคะคุณผู้ชาย
นะ
อ้าวเขาก็นวดอ่ะเขาก็พลาดไปโดน
เออ นวดเออ เฮ้ย
อะไร
มันตีนเหรอ เฮ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
หิวเหรอ หิวเหรอ
หิว
ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะชีวิตอะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
ทำไม ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะไปกินข้าวแล้ว
ถ้าหิวต้องเป่ายิงฉุบไปชนะเขาก่อน
ทำไมอ่ะ
เอ้าเขาแต่งตัวนานกว่าจะถอดมันก็ต้องมีแบบลีลานิดนึงกว่าจะใส่แต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะ
เป่ายิงฉุบให้ชนะ
เล่นอะไรต้องเล่นยังไง
ก็เป่ายิงฉุบแก้ผ้าไงถ้าสมมติแพ้นะใครแพ้ก็ต้องถอดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นใช่ไหมจะได้ไปกินข้าวก็ต่อเมื่อมีคนล่อนจ้อนแล้วนะจ๊ะ
คือต้องถอดให้หมดทุกชิ้นเลย
ใช่
ที่รักถึงจะยอมไปกินข้าว เดี๋ยวนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไมอ่ะ
อันนี้มีกี่ชิ้นพกมากี่ชิ้น
เขามีเอาก็เสื้อกางเกงบ็อกเซอร์
ใส่เสื้อในด้วยเหรอ
กางเกงใน
อ๋อ นึกว่ารวมเสื้อใน
ที่รักมีกี่ชิ้น
1 2 3 4 5 6 7 8
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
จริงๆเขาแต่งตัวนาน
ไม่เอาเยอะไปเธอขี้โกงอ่ะ
เขาเป็นผู้หญิงนะเขาจะมาโกงทำไม
โอเคก็ได้
เอายัง
มา
มาอะไร
มาดิชุบดิ
อันนั้นแน่เอายัง
เอาแล้ว
เอายัง
ยังไม่ได้เอา
เอามา
ฮะ
เด็กเราของไปฉุบ
ชุบชูชุบมาเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เขาชนะ
ก็หลายชิ้น
ถอดเฮ้ยเขาต้องเป็นคนเลือกดิหรืออยากเลือกเอง
เลือกเอง
ถอดมาก่อนเอาจริงแล้วถกแขนเสื้อก่อน
บอกกับเมียต้องเอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็ว
ถอดทีละชิ้น พกมาหลายชิ้นจ้ะไม่ต้องกลัว
เป่ายิงชุบ
อะไรอ่ะโกงปะเนี่ยออกช้า
โกงอะไรออกช้าอะไรที่รักอ่อนกันถอดอันนี้ด้วยยังจ้า
อันไหนจ๊ะ อะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยโห เร็วถอดเร็วหิวข้าวแล้ว
พี่พกมาเยอะนะจ๊ะ พี่พกมาเยอะนะจ๊ะ
เป่ายิงชุบ ที่รักโคตรอ่อนนะถอดเร็วถอดจะถอดข้างล่างอย่าง
อยากให้ถอดตรงนี้
เอาหมดเหรอเขาถอดไหนเขาถอด
อ่ะต่อรอบเมื่อกี้อ่อนให้เพราะว่ามีหลายชิ้นไงเอาให้แบบเสมอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเอาเปรียบใครอ่ะ
เป่ายิงชุบไอ้
ตัดใจขาดเลยชับชับชับ
ถอดกางเกงอ่ะ
เอาจริงเหรอเฮ้ยเหม็นว่ะ
ไม่เหม็นเว้ย ที่รัก
อะไร ใส่
นะมา
อุ้ยเนียนนะเนี่ย
เหลือเขาเหลือ 3 ชิ้น
แอบใส่กางเกงในมาหลายชิ้นหรือเปล่า
ที่รักก็เหลือ3 ชิ้นแล้วกางเกงใน
ดูที่ใส่กางเกงในกี่ตัว
นะใครเขาใส่เกงในหลายๆตัววะ
กางเกงในสีขาวเลย <laughs> มาเปล่ายิงชุบ
มาเอายัง เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเย้ ถอดเลยถอดอันนี้ถอด เร็ว
อยากให้ถอดจริงๆเหรอคะ
เร็ว อะไร
อะไร
ไม่ถอดอ่ะ
จะทำจะถอดอะไรเขาถ่ายแกล้งที่เราเฉย
ทำอะไร ใครแกล้งอะไร
คือจริงๆแล้ว
อะ โอ้
แผนเขาจะให้เราเปลือยร่อนจอนเลย
ทำไมที่รักฉุบไม่ชนะ วะ นุ่นด้วยอ้วนเอ้ย
ไม่อ้วนนะแก
แต่งตัวดีๆนี่มันโป๊เนี่ย
โป๊อะไรไม่โป๊ชุดแม่บ้านเขาใส่กันเยอะแยะหัวร้อนจี่เลยค่ะทุกคนงงมากแม่ผิดอะไร
ฮะ มา ปิดคลิปเองเลยเขาไม่ยุ่งกับที่รักแล้ว
เกือบเปลือยหน้ากล้องแล้วนะเมื่อกี้เกือบได้เห็นคุณโตโต้นะคะนูดแล้วนะคะนูดโตโต้โอ้โห
อ้าว ดูซ่า
โอเคค่ะชอบคลิปนี้กันไหมคะวันนี้แซนด้านะคะแกล้งสำเร็จชนะ win คือ win เห็นเห็นนั่นนะจ๊ะ win เห็นเห็นคุณก็รู้นะคะว่าผมมาเจ๋งแค่ไหนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง zandyzanda กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามี zandyzanda V2 แล้วก็ V3 นะคะไปกด Subscribe กันได้เลยนะคะรับรองนะคะว่าคลิปแต่ละช่องนะคะแตกต่างกันไปคนละแนวเลยนะคะใครบอกเอ้ยกดไลค์ V1 แล้วไม่ต้องไปกดไลค์ V2 V3 ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้บอกเลยว่าแต่ละคลิปนะคะไม่เหมือนกันนี่บอกเลยนะคะว่าไม่เหมือนกันนะจ๊ะคอนเทนต์ก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่เป็นสายเที่ยวนะคะอยากจะรู้ว่าทุกซอกทุกหลืบของประเทศไทยนะคะมีตรงไหนน่าเที่ยวน่าโดนนะคะไปกดติดตามได้เลยที่เพจเที่ยวกับแฟนนะคะ Facebook นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสบู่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 อยู่ไหนสบู่สบู่สบู่นี่กล้องตามมาเลยจะบอกว่ามีทุกซอกทุกมุมของห้องแต่ว่าตรงนู้นไม่มีคืองงมากอะใครที่อยากขาวผิวเด้งนะคะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ขาวแต่ตัวนี้นะคะช่วยเป็นขัดผิวด้วยแล้วก็ช่วยให้ผิวเด้งด้วยเรียกได้ว่าเนียนลื่นขาวจั๊วนะคะสาวรักสาวหลงนะคะใครอยากจะไปตามนะคะนี่เลยค่ะน้องแซนดาร่านะคะตามไปดูเลยค่ะที่เพจแซนดาร่านะคะจะเห็นเลยนะคะว่าเหล่าพริตตี้นางแบบเน็ตไอดอลนะคะเขาใช้แซนดาร่ากันนะคะเคล็ดลับความขาวของสาวๆนะคะไปตามกันเลยจ้าแซนดาร่าวันนี้ไปก่อนแล้วจ้า หิวข้าวใช่ไหมไปชุดนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไปเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
เร็ว
ทำไมไปไม่ได้ไปชุดนี้ไป ตีทำไม ตีทำไมตีทำไม